วิธีการทำแบบ ส่งการบ้านนะครับ ด้วย มือถือ iOS นะครับ พวก iPhone iPad อย่างเงี้ยฮะ เข้ามาครั้งแรกก็คลิกเข้าไป ที่โปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนนะครับ เราเข้ามาครั้งแรกเราจะเจอคำว่ากิจกรรมล่าสุด เมนูนี้ถ้าเราโพสต์นะครับ ถ้าคุณครูโพสต์ อะไรที่เป็นล่าสุดมันจะโผล่ขึ้นมานี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งห้องทัศนศิลป์ดนตรีนะครับ ถ้าเราสับสนก็ให้เรามาคลิกที่ชั้นเรียนนะครับ ตอนนี้เรามีแค่ห้องเรียนทัศนศิลป์นะครับ เรายังไม่ได้เพิ่มห้องดนตรี ก็คลิกทัศนศิลป์นะครับ คลิกไปที่เลื่อนไปที่ การบ้านนะครับ การบ้านตอนนี้จะเห็นว่าระบบ iOS นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ระบบจะบอกว่า หมดอายุแล้ว ล็อกแล้วนะครับ ไม่สามารถกดเข้าไปได้นะครับ วิธีแก้ปัญหาก็ อาจจะใช้มือถือระบบ Android แทนนะครับ หรือใช้คอมพิวเตอร์แทนนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีจริงนะครับ เราก็ เรามี iPhone iPad เราอยู่แล้ว เราอยากจะ ใช้ต่อไปจะทำยังไงนะครับ ก็มีวิธีแบบนี้นะครับ ก็ปิดตัวนี้ไปก่อน ครับ ปิดให้หมด เราก็จะใช้ตัวเบราว์เซอร์นะครับ Safari นะครับ ที่เป็นเบราว์เซอร์ที่ติดมา กับ iOS นะครับ เข้าไปที่แรก เข้าไปที่แรกมันอาจจะยังไม่มีหน้าแบบนี้ สมมติเข้ามาที่แรกจะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ ก็ ค้นหานะครับ โปรแกรม edmodo นะครับ ขึ้นมาแล้วก็คลิกเลือกไป เมื่อเข้ามาปุ๊บนะครับ หน้าจอก็จะ เหมือนกับที่เราใช้ในคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็เลือกไปที่ Login ครับ ใส่ username และ password ที่เรา สมัครไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ใส่ username เข้าไปก่อนครับ Password นะครับที่เราตั้งไว้ ครับเสร็จแล้วคลิก Login นะครับ อ่ะมันถามว่าบันทึกรหัสไหมก็บันทึกไว้นะครับ เข้าครั้งแรกจะถาม อพอเข้ามานะครับ เราก็จะได้หน้าตาเหมือนกับ ที่เราใช้ในคอมนะครับ ถ้าใครเคยเข้าไปใช้ในคอม ทีนี้เราก็ เลือกที่ทัศนศิลป์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาหาการบ้านตะกี้นะครับ ทีนี้มาปุ๊บ นะครับ ในระบบในเบราว์เซอร์มันจะสามารถเปิดได้ มันจะไม่ล็อกแล้วนะครับ ก็จะมีเขียนว่า Open นะครับ แล้วก็ ให้กำหนดส่งงานวันที่ สิบเอ็ด นะครับ หมายถึงถ้าวันที่ สิบเอ็ด ไม่ส่งระบบมันจะล็อกนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดู นะครับ จิ้มเข้าไปดู ก็จะเห็นคำว่า ให้ส่งงานนะครับ ก็กด